เก่งมาก ต่อไปเลข2อยู่ไหนคะ เลข2โอเค เก่งมากค่ะ เลข3อยู่ไหนคะ เลข3เลข3ถูกต้อง ต่อไปเลข4ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลข5ค่ะ เลข5อยู่ไหนนะ โอเค เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลข7ค่ะ เลข6ค่ะ เลข6เลข6ค่ะ โอเค เลขอะไรต่อ เลข7เลข8เลข9เลข10น้องอนาเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเอง
เอาไปเก็บ
โอเค ให้แม่เก็บเหรอคะ เก่งมากค่ะ